เรานะครับผมทั้งสองคนเลย อยากให้พูดถึงตัวละครนิดนึงนะครับผมเริ่มที่มีก่อนก็ได้ครับ
เหวิน
น้องเหวินครับเป็นไงบ้าง
เหวินสอนอะไรผมใช่ไหมฮะ
ครับ
จริงๆแล้ว ผมเอาตัวเองลงไปในตัวเหวินเยอะมากเลยอะไม่ว่าจะเป็นทัศนคติความคิดอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ถ้าถามว่าเหวินให้อะไรกับผม เหวินทำให้ผมเห็นตัวเองในอีกเวอร์ชันหนึ่ง
อืม
ที่เรามีความมั่นใจมากขึ้น
อ่าครับ
ที่เรา ใจดีกับโลกใบนี้มากขึ้น
อือฮึ
ที่เราให้เกียรติคนที่อยู่รอบข้างเรา
ครับ
แล้วก็ที่เรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มั่นใจในการตัดสินใจของเราอะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วเหมือนที่โฟร์พูดเลย
ครับ
เหมือนทำให้ผมได้มายืนอยู่ตรงนี้
อืม
ได้มาเจอทุกคน
ครับ
ได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้
อ่า
ผมโคตรรักซีรีส์เรื่องนี้เลย ตั้งแต่ตอนอ่านบท ตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อป ซีรีส์เรื่องนี้มัน คือสิ่งที่ทำให้ผมเข้าใจเรื่องงานในวงการบันเทิงมากขึ้น ทำให้ผม <laughs> นั่นแหละสุดท้ายแล้วผมขอบคุณทุกคนมากขอบคุณพี่ออฟมากที่ ให้ผมได้เล่น cast ตัวนี้ ผมรักเขามากจริงๆขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือนะครับน้องมิกครับผมตัวละครเวิร์ดนั่นเองทำได้ดีมากๆเอาจริงๆคือทุกคนก็ชื่นชมนะแล้วก็ฉากสุดท้ายทุกอย่างนะครับที่ทุกคนดูแล้วผมเชื่อว่าเราอ่ะอินมากๆกับตัวละครเวิร์ดแล้วก็เข้าใจตัวละครเวิร์ดมากขึ้นนะครับ เอิร์ธปลอบใจเขานิดนึงก่อนไหมฮะก่อนที่เราจะถามเอิร์ธให้พูด เอิร์ธครับ
โอเค
ตัวละครลุงครับผมลุงชินครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ ผมอยากเล่าก่อนว่าเรื่องแรกที่ทำงานกับพี่ออฟคือผม เครียดมากแล้วกดดันตัวเองมาก แล้วเราหาทางออกไม่เจอมีครั้งหนึ่งที่เราแบบ ไม่ได้คุยกับพี่ออฟเลยในช่วงเวลานั้นอะไรเงี้ย แต่พอมาเรื่องนี้ผมรู้สึกว่า ตรงนั้นมันคือกรงสี่เหลี่ยมของเราอะเรายังไม่เปิดใจให้กับพี่ออฟอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้ผมสัญญากับตัวเองไว้ว่า เรื่องนี้ผมจะเปิดใจให้พี่ออฟเต็มร้อย แล้วพอมาเจอกับตัวละครลุงจิมผม ทำงานกับเขามาทุกวันทำงานทุกคืนตั้งแต่เช้าจนเย็นจนค่ำอะไรเงี้ยก่อนนอนก็คิด เราจะจับมือลุงจิมเอิร์ธกับลุงจิมไปด้วยกันไปให้พี่ออฟเห็นว่า ผมหลุดจากกรอบสี่เหลี่ยมมาแล้ว
อืม
แล้วถ้าถามว่าตัวละครลุงจิมให้อะไรกับผม ผมรู้สึกว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออก
ครับ
แล้วเราไม่ได้อยู่คนเดียว เราไม่ได้มีปัญหาแค่คนเดียว ทุกตัวละครที่อยู่ในเรื่องนี้มันมีปัญหาหมด
ครับ
แล้วเขาอยู่ข้างกายลุงจิมตลอด เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน การมีกันและกัน น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในเรื่องนี้ แล้วก็
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกลุงจิมว่า สู้มากเก่งมาก ขอบคุณครับ
ผมจะตบมือครั้งหนึ่งนะครับผมให้กับลุงชิมของเรานะครับผมหรือว่าเอิร์ธนั่นเองครับขอบคุณมากๆพี่ออฟครับมีอะไรเสริมนิดนึงไหมครับ
ครับก็พอดีวันนี้ทราบมาว่าหนึ่งอีกท่านนักแสดงอีกท่านหนึ่งมาร่วมกับเราด้วยคือพี่ลูกว่าที่รับบทเป็นแม่แจ่มไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนครับอยากให้ทุกคนปรบมือให้พี่ลูกว่าที่อยู่ในที่นี้ด้วยครับในฐานะนักแสดงที่ให้เกียรติมาร่วมกับโปรเจกต์นี้คนหนึ่งที่ทำให้โปรเจกต์นี้สมบูรณ์แบบครับผม
ใช่ครับ ครับผม ครับ